กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหวยนะครับพบกันอีกเช่นเดิมเนาะ คลิปนี้เป็นดับ10บนเนาะดับ10บนเนาะ สูตร1ใช้2สูตรสูตร2ใช้2นะสูตร3ใช้1สูตร4ใช้2สูตรสูตร5ใช้2สูตร6 1 7 1 8 1 9 1 10นะ10กว่าสูตรเนาะ10 9ไอ้10 11 12 13 14สูตรนะ14สูตรผมย่อเอานะ เพราะว่ามันยาวเกินถ้าเกิดว่ามัน ยาวมานี่มันก็ตัวหนังสือมันจะเล็กเนาะก็เลยทำให้มันนิดนึงเนาะขยายมาอีก ช่องหนึ่งเอา2สูตรเนาะ นี่แหละครับดูนะ นี่ครับหลัก10นะหลัก10บนนะครับ โอ้ยดับเยอะแยะเลยเนี่ย9 3 6 0 1 2 4 1 4 9 9 9 9 9แล้วก็9เห็นไหมครับได้9 5ตัวเลย10 5 6ตัวนี้9ดูดิ นี่15เนาะดับผ่านนะ เห็นนะครับจะชัดนะ งวดหนึ่งนะที่งวดหนึ่งนะงวดที่1นะงวดที่2เนาะ8นะหลัก10นะออก7 8 2เนาะ ให้ดับ9 3 0 4 5 3 5 4 7 9 9 6 9 0นะ หวยออก7 8 2หลัก10คือ8นะไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะ เห็นบ้าดับอยู่นะ นี่ครับ ก็วันนี้นะวันที่3นะ4 7 8เนาะ ให้ดับ4ดับ8ดับ4ดับ8ดับ6ดับ4ดับ6ดับ3ดับ6ดับ1ดับ6ดับ9ดับ0ดับ2นะครับหลัก10คือ7นะ7นะครับหลัก10คือ7นะไม่มีให้เห็นนะครับนี่ ครับไม่มีเห็นนะ โอเคนะครับดับอยู่นะ งวดที่4นะ หวยออก8 1 2นะหลัก10คือ1นะ ให้ดับ0 4 9 3 3 8 0 9 2 2 5 9 4 7นะ ไม่มี1นะครับโอเคผ่านนะ ออก1 2นะครับ งวดที่5นะหวยออก2 0 2เนาะ ให้ดับ5 9 5 9 4 3 5 3 6 3 2 7 5 1นะครับมีไหม0ไม่มีนะนี่ครับไม่มี0นะ นี่ไม่มี0นะครับ ดับอยู่เนาะ งวดที่6นะ4 4 6ดับ10คือหลัก10คือ4เนาะนี่ ให้ดับ3 7 1 5 1 0 2 3 6 0 8 3 5 5 3 5ไม่มี4นะนี่ครับผ่านนะ ออก4 6นะครับ งวดที่7นะ เลขออก9 5 1นะครับ ให้ดับ8 2 7 1 4 4 6 7 0 0 2 6 6 7นะครับ6 6 7ไม่มี5นะ ดับผ่านนะครับ งวดที่8เนาะ9 9 0หลัก10คือเลข9นะ ให้ดับ2 6 4 8 2 6 8 2 5 6 4 1 7 5ไม่มีเลข9เนาะนี่90นะครับไม่มีนะผ่านนะครับ แล้ววันนี้ดับ9เด่นมา19อีกงวดที่9เนาะ ออก0 9 7นะ9นะ ให้ดับ8 2 6 0 3 0 2 1 4 1 4 0 8 3นะครับ ไม่มี9เหมือนกันนะผ่านนะครับ งวดที่10นะ หวยออก7 5 7นะ ให้ดับ9 3 9 3 2 4 6 8 1 9 9 3 8 0นะครับ นี่ครับ ไม่มี5นะผ่านนะครับผมไม่มี5นะ งวด11นะครับ5 4 4นะเลข10คือเลข4นะ ให้ดับ7 1 8 2 7 9 1 8 1 7 8 6 8แล้วก็1นะ ไม่มีนะครับไม่มี4นะผ่านนะครับ งวดที่12นะครับหวยออก9 7 9เนาะ หวยออก9 7 9ดับ9 3 5 9 5 8 0 5 8 3 3 8 5 4นะครับ นี่ครับ ไม่มีนะไม่มี7นะครับดับผ่านนะ งวดที่13นะครับ หวยออก0 6 3นะครับ ให้ดับหลัก10คือ6นะ ให้ดับ0 4 3 7 8 8 0 0 3 1 5 7 3 9 5 7 3 9เนาะ นี่6นะครับไม่มี6นะดับผ่านนะครับ ไม่มี6นี่ครับไม่มี6นะ แล้วก็งวดที่14เนาะ395นะหลัก10คือ9นะครับ เลขให้ดับ0 4 4 8 1 0 2 4 7 6 7 1 3 4นะ ไม่มีนะครับไม่มี9นะครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับผ่านนะครับ นี่ก็ผ่านนะครับ นี่ นะครับไม่มีนะ นี่063ก็ไม่มี395ก็ไม่มี9นะดูได้เลยนะครับนี่ นะครับ ต่อไปก็063ก็หลัก10คือ0เนาะ0มีไหมดูดิ สูตรนะ0ไม่มีนะครับผมผ่านนะ ไม่มี0นะครับ นี่2นะครับ626แล้วครับดูมี2ไหมดูนะช่องนี้นะ มี2ไหมไม่มีนะครับนี่ทุกสูตรเลยครับนี่ ดับอยู่นะ นี่ครับผ่านนะครับวันนี้ออก481นะ10คือ8นะครับนี่8มีไหมไม่มีนะครับนี่ไม่มีนะนี่ครับ ผ่านนะครับ นี่ ก็งวดนี้นะครับ598เนาะ598นะครับ9นะครับหลัก10นะ มีไหมไม่มีนะครับไม่มี9เนาะดูเอา นี่ ไม่มี9นะครับ ผ่านนะครับผมไม่มี9เนาะ นี่งวดนี้116 116นะครับดับ1คือ10นะดูที่มี1ไหม6 0 0 4 4 6 8 9 2 4 5 7 7 7ตัวนึงครับไม่มี1นะผ่านนะครับ นี่ผ่านนะครับคนนี้ครับ690 9นะ9 10คือ9นะมี9ไหมดูที่4 8 3 7 0 3 5 7 0 8 3 2 1ไม่7ไม่มี9นะครับผ่านนะครับผ่านนี่ วันนี้9อีกครับ593เนาะ9อีกหลัก10อีกนะ4 8ให้ดับนะ7 1 4 8 0 1 4 5 1 3 3 0นะครับ ไม่มี9เนาะไม่มีนะครับ ดู0มาอีก2งวดดูสิครับจะมีไหมนะ504มีไหมดูให้หน่อย นะดูกัน0 ถึง 10นะ3 7 3 7 1 3 5 4 7 8 2 2 6 3ไม่มี0นะครับ นี่ไม่มี0นะนั่น504ดับผ่านนะครับ วันนี้ครับ503นะครับ 5 9 2 6 3 1 3 5 8 1 5 6 4 3นะครับไม่มี0นะครับ ดับผ่านนะครับ นะไม่มี0นะแล้วก็งวดนี้นะครับ3 3 6นะครับ งวดก่อนหน้าที่แล้วนะครับ ให้ดับ8 2 4 8 2 7 9 4 7 5 6 7 6 2นะครับ ไม่มี3นะครับแล้วงวดที่ผ่านมาครับ41นะครับผมออก41นะครับ2ตัวนะหลัก10คือ4นะดับ3 7 1 5 8 0 2 7 0 0 6 9 9 1นะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะไม่มี4นะ แล้วก็งวดล่าสุดนี่เลยนะครับนี่ ให้ดับ3 7 7 1 6 0 2 2 5 1 3 6 3 2นะครับ ก็นี่เลยครับที่เหลือ นี่เลยครับ นี่เลยนะดูเอานะครับเหลือ4 8 9นะครับ4 8 9หลัก10นะ เหลือ4 8 9เหลือหลัก10นะครับนอกนั้นดับนะครับนี่นอกนั้นดับนะ เหลือ4 8 9นะครับที่0%ที่เหลือนะครับ ที่เปอร์เซ็นต์มากสุดด้วยโอกาสมาน้อยนะเนี่ย30 30เนี่ยนะตามสูตรแม่นดีนะครับ หลัก10นี่จะเข้าเยอะหน่อยเนาะ หลัก10นี่ถูกมา25งวดเนาะ นี่25งวดนี่ยังไม่ผิดนะครับ นี่ครับ นะยังไม่ผิดนะอันนี้จะมากหน่อย ปีกว่า12 2 24ได้ปีกว่าพอดีเนาะ โอเคนะครับ นี่เลยเหลือ4 8 9นะครับหลัก10นะหลัก10บนนะดูสักงวดนี้มันจะเข้าไหม ถ้าเดินดีก็นำมาใช้นะครับถ้าสูตรไหนหลุดก็จะตัดออกเนาะ เพราะว่าใช้เยอะนะครับใช้นี่10 10 10สูตรนะ11แทรก12แทรก13 14สูตรนะ14สูตรถ้าเกิดว่าเราทำเป็น14มันจะยาวตรงสื่อจะเล็กเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะ โอเคครับขอให้โชคดีนะครับแนวทางนะครับพิจารณากันด้วยนะครับ ดับไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะทั้งกองก็ใส่กันทุก 0 ถึง 9อยู่แล้วเนาะ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม นะครับเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เลขที่ทำนี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ดับ10บนนะครับสถิติ25งวดยังไม่ผิดนะงวดนี้ลุ้นที่26นะ เหลือหลัก10แค่4ตัวนะ4 8 9นะลองดูนะครับว่าจะผ่านไหม ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ